สวัสดีครับวันนี้เราพบกันในช่องไอรีนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ จะเที่ยงคืนแล้วด้วยอ่ะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาหาอุปกรณ์สีทองนะครับ ในเมื่อเรายังทะลวงหอสกายไม่ไหวเนี่ย เราจะไปหาของสีทองใส่ยังไงให้เต็มตัวนะครับ ให้มันครบเซตเนาะ ก็ของสีทองผมนะครับ พรุ่งนี้ก็จะครบเซตละ ที่จริงอะมันครบแล้วแหละ แต่ว่ามันยังใส่ไม่ได้เนี่ยมันยังขาดเลเวล ก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องรีบๆหาแล้วนะครับ มันมีความลับที่ซ่อนอยู่ในเซตทองด้วย ซึ่งเซตทองนะครับไม่ใช่ค่า status ต่างๆเนี่ยที่สูงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันยังมีความลับของค่าหล่อที่มันซ่อนไว้อยู่นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ หลายๆคนอาจจะรู้แล้ว ก็ผมจะมาบอกความลับนี้เลยแล้วกันนะครับ มันเป็นความลับที่แบบทุกคนควรจะรู้นะครับ แล้วมันคุ้มสุดๆเลยถ้าเราทำนะ ก็สำหรับการหาอุปกรณ์นะครับ จะไม่ยากก็คือว่าในกระเป๋าเราเนี่ยมันจะมีนะครับพวกเอ่อที่มัน drop มาจากดันต่างๆนะครับ มัน drop เยอะมากก็คือว่าผมมีเนี่ยประมาณ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับ ใช้แลกของได้ทั้งตัวเลยนะ ก็คือไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับ ไม่ต้องรอ drop ด้วยก็อย่างผมเนี่ยแลกมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ออกอะมันออกซ้ำๆกันเนาะ ก็ตอนนี้นะครับถามว่าครบยังครบแล้วนะ ก็ใช้อันนี้นี่แหละแลกมานะครับนี่ก็จะแลกได้อีกนะครับ แต่มันเต็มแล้วอ่ะมันครบหมดแล้วนะครับ เราได้ระดับสูงด้วยเนี่ย เราสามารถใส่ได้เลยเนาะ แล้วก็ที่ผมให้หานะครับ หรือว่าทุกคนเนี่ยที่ยังหาไม่ได้นะครับ ผมชี้ทางเพราะอะไร เพราะว่ามันมีความลับที่ซ่อนอยู่ในเซตหลอมเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังแล้วกัน ก็สำหรับตอนนี้ผมจะพาไปทำเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราสามารถหาอุปกรณ์สีทองได้ที่ไหน ก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เนาะ ทีเนี้ยเรากดใช้ไปใช่ไหม ก็คือว่าตอนแรกที่ผมใช้ไปนะครับ น้องมันไม่ได้ไปทางที่ให้แลกของอะ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเลเวลหรืออะไรนะครับ ตอนนั้นไม่ไปเนาะ คือต้องวิ่งไปด้วยตัวเองนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้น้องจะไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ ถ้าน้องไปนะครับ มันก็ เอ้ย น้องมาว่ะ เออ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้นะว่ามันสามารถเอาไปแลกได้นะครับ อันนี้ อ่ะ มันมาแค่นี้นะครับ แต่เราจะไม่รู้ เออ สรุปแล้วก็ยังมาไม่ถึงเหมือนเดิม อ่ะ ทำไมถึงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ไอ้ป้ายอันเนี้ยเราสามารถแลกเป็นอาวุธได้ แต่พอคนมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับว่าจะไปแลกตรงไหน ดังนั้นนะครับ เราวิ่งมาทางซ้าย เห็นตัวสุดท้ายไหมครับ เอ็น พี ซี ตัวสุดท้ายเนี่ย อ่า ให้เรากดซานเข้าไปนะครับ ในร้านค้าเนี้ยจะมีให้เราแลกนะ ก็คือว่าเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราอยากได้ชิ้นไหนนะครับ ก็อย่างในเนี้ยมันก็มีแบบทุกชิ้นนะครับ ทุกเซตด้วย อ่า ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถแลกได้เนาะ ก็อย่างผมเนี่ยเติม สามสิบห้า บาทนะครับ แต่ได้ไออันเนี้ยมาทั้งหมดนะครับ ประมาณเนาะ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะ ตั้งแต่วันแรกที่เปิดนะครับ ถือวันแรกได้ สามสี่ ชิ้นเลยเนาะ แต่ว่าผมแลกไปแบบเยอะแล้วนะครับ เยอะมากเลยด้วย ก็เหลือแบบเหลือเท่านี้ แต่มันก็แลกครบหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไรดี แล้วที่เหลือเนี่ยผมก็ขายไปเนาะ ขายกินนะครับ จนมาก ก็เนี่ยนะครับ เราก็สามารถมาแลกได้ทางจุดนี้นะ ก็คือว่า ก็คือว่าเราแลกมาแล้วนะครับ มันจะสุ่ม status เนาะ ก็มี ห้าถึงแปด นะครับ ไอ้นี้แหละที่ผมบอกว่ามันเป็นความลับนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเอามาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ status สีฟ้าเลย เออ เราก็ต้องไปล้างค่าเซตหลอมนะครับ ค่าเซตหลอมเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยกัน อย่างค่าเซตหลอมนะครับ เวลาเราไปเนี่ย เอ่อ หล่อมันนะครับ มันก็จะมีแบบ เอ่อ ค่าสีฟ้าอะไรขึ้นมานะครับ เขียนว่า เออ หายากอะไรแบบเนี้ยนะ มันไปไหนหมดอ่ะ อ่านี่นะครับ นี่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  มันมี นี่นี่นี่ คืออย่างเงี้ยนะครับ มันหายาก แต่อย่างเงี้ยยังไม่ได้ยากสุดนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งชิ้นที่แบบการันตีนะครับ ชิ้นอื่นเนี่ยจะไม่ได้ จะไม่ได้รับพรสวรรค์นี้หรอก ผมว่านะ เพราะว่าจากที่ดูมาแล้วเนี่ยจะมีชิ้นเดียวนะครับ ที่ได้รับพรสวรรค์แล้วก็สำคัญมากรีกันให้ได้ด้วยนะครับ ก็อย่าง เอ่อ เซตหลอมนะครับ อันนี้เห็นไหมครับว่าเลเวล skill ดูดวิญญาณเนี่ยบวกสี่ มันหมายความว่าไงอ่ะ เราก็จะงงๆกันใช่ไหมว่า เฮ้ย มันบวกอะไร มันบวกอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู เลเวล skill ดูดวิญญาณเนี่ยบวกสี่ คือนะครับ skill อันนี้เรานะ ก็คือว่าเรายิ่งอัพ skill นั้นสูงเท่าไหร่นะครับ มันก็จะบวกขึ้นไปอีก อ่ะ skill วิญญาณอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ ก็คือว่า skill เนี้ยมัน สิบสี่ อยู่ใช่ไหม แต่ว่าผมไปได้จากในนั้นมาสี่นะครับ มันก็จะมาบวกสี่ในจุดนี้เท่ากับว่าเป็น สิบแปด นะครับ เลเวล ถ้าเราทำ ยี่สิบ เนี่ย ก็เท่ากับว่า ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งค่อนข้างแบบ ซึ่งมันสูงมากเลยนะ ก็คือแบบ ยี่สิบ ขึ้นไปนู้นอะเสียหลายแสนนะครับ แบบอันนี้เป็นล้านจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะการอัพเวลขึ้นไปเนี่ย ตั้งแต่เวลยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ใช้แบบ หนึ่งแสนแล้วนะครับ ดูดิ อ่า ไอเนี้ยค่อนข้างหายากด้วยนะ แล้วคิดดูนะครับ มันบวกให้เราสี่เวลแบบตึงๆอ่ะ อ่า อันนี้แหละคือความลับของ skill นะครับ บางคนเนี่ยจะสุ่มได้แค่บวกสอง บวกสาม บวกสาม อะไรแบบเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นนะคือบวกสองนะครับ แต่ว่าผมมันดวงดีอ่ะ เออ ก็ได้แบบบวกสี่มา แต่ว่าเหมือนจะอยู่ในความโชคร้ายยังไงก็ไม่รู้นะ ที่จริงแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนกับดวงดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือดวงไม่ดีนะครับ เพราะว่า skill นี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อะ เอาตรงๆ คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ สำหรับสายนี้แล้วคือแบบจะสร้าง damage เวทก็ไม่เคยจะแรงเลยนะครับ skill นี้แถมมันยังหยุดอยู่นิ่งๆด้วย heal เลือดก็ไม่แรงอีก โอ้ย หัวจะปวดนะครับ แล้วมาได้บวกสี่ไง ประเด็นก็คือได้บวกสี่แล้วเนี่ย เราก็คงต้องทำใช่ไหมล่ะ อ่ะ ก็ต้องทำนะครับ เพราะว่า เออ ถ้าทำบวกไปยี่สิบเนี่ย skill เนี้ยนำโดดอันนี้พวกอันนี้เยอะมากเลยนะครับ สี่เนี่ยบวกมาฟรีๆเลย ถ้าไปบวกตอนเริ่มแรกเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราลองคิดดูว่าถ้าเราบวกไปแบบยี่สิบแล้วอ่ะ มันก็บวกไปอีกสี่ เท่ากับยี่สิบสี่นะครับ skill นั้นจะตึงๆเลย <laughs> อ่า เนี่ยนะครับ ก็สำหรับความลับที่ผมจะมาบอกเนาะ ก็พยายามหาเซตทองนะครับ ถ้าไม่ใช้เซตทองเนี่ย มันไม่มีทางที่จะหล่อได้เนาะ ก็เนี่ยนะครับ มันจะหล่อได้แค่เฉพาะเซตทองนะครับ มันถึงจะได้แบบ skill หายากอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองหล่อให้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไป มันจะได้ไหม ก็คือว่าอยากได้อันอื่นที่ใช้มากกว่านะครับ แต่กลัวหล่อไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้แบบที่เราใช้ไง โดดเนี่ยอีกทีหนึ่ง เฮ้ย มืดมิด skill มืดมิดบวกสาม skill มืดมิดบวกสามมันคือ skill อะไรวะ oh my god ผมได้ความลับใหม่อีกแล้วอ่าสำหรับความลับใหม่นะครับ skill เนี่ยไอที่บอกว่าคืนมืดมิดบวกสามนะครับมันคืออะไรมันคือนะครับที่ผมหาไม่เจอเนี่ยเพราะว่ามันเป็น skill เอ่อไลพ่ายนะครับเป็น skill ไลพ่ายนี่ก็เป็น skill นี้นะครับ skill คืนมืดมิดเนาะถือว่าโหดนะครับโหดเอาเรื่องเลยก็คือใช้นะครับได้ใช้อยู่ละก็คือโหดกว่าเนี้ยอันเนี้ยหนึ่งนาทีนะครับถึงจะได้รับผลมาอีกรอบนึงอันเนี้ยโหดไหมก็ค่อนข้างที่จะโหดนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแบบช้าๆยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะดีเลยแต่มันใช้ไร้พ่ายเยอะไปหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยผมขอบอกว่าผมเปลี่ยน ถึงแม้ค่า status จะลดลงก็ตามนะครับแต่ว่าผมขอบอกเลยว่าผมเปลี่ยนนะครับก็ดีกว่าอันนั้นหน่อยนึงเพราะว่าอันนั้นไม่ค่อยได้ใช้เนาะก็เราจะไปหล่อเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าการหล่อเนี่ยถ้าดูดีๆนะครับมันลดคะแนนเราจริงๆนะก็คือว่าลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนไปเลย skill คืนมืดมิดจงหวนคืน ตึมนะครับ <laughs> เลเวลไลฟ์ไพ่รวมถึง ยี่สิบ นะครับเนี่ยก็ความลับใน skill นะครับพยายามหาของทองมาใส่ให้ครบเซตหรือไม่ก็เออใส่นะครับมันมันก็จะพ่วงไปด้วยพลังที่เยอะมากเนาะก็หากันดีๆแล้วกันนะครับเนี่ยสำหรับผมเนี่ยก็มีวิธีนี้วิธีหนึ่งนะครับที่เหลือก็เป็นการลงดันหมดเลยเนาะก็เนี่ยนะครับสำหรับการแนะนำและความลับของ skill นะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ